อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามากินโรตีกันนะคะ
ค่ะ กินโรตีกันนะคะค่ะวันนี้มีใครสมาชิกมี ซัมเมอร์มีพี่ตองแล้วก็มีน้องอะไรครับ
น้อง
วินเทอร์
เตอร์
กินอะไรกันอยู่เนี่ย
โรตี
โอ้โหกินโรตี นี่ของพี่เมอร์ใส่ rainbow ด้วยไหนของพี่ตองคะ นี่ของพี่ตองมีลูกเด้ง
นี่
มี rainbow เหมือนกันเลยโอ้โหกินอย่างอร่อยอ้ำไหนดูเขา ฟินเวอร์ นี่ซัมเมอร์มั่งโอ้โหน้องซัมเมอร์ก็ฟินเวอร์โอ้โหพี่ตองก็ฟินเวอร์โอ้โหแต่ละคน oh my god อร่อยมาก
แม่ไม่ได้กินเลย
นี่กลางสายฝนเลยนะคะโอ้โหฝนมืดมาเลย
กินกับเธอก็ได้
กินกับวินเทอร์ก็ได้ขอแม่กินด้วยได้ไหม
ได้ เหมือนไหม แม่ลูกสาวให้ชิ้นใหญ่
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ก็ตกหล่นอ่ะ
หลังเลิกเรียนมาก็หิวโหยกันมากนะคะ พอดีอาบังมาขายโรตี นี่ไง
เล่นหนักเกินไปหน่อย
ฮะ
เล่นหนักเกินไปหน่อย
เล่นหนักเกินไปหน่อยหิวเลย
เอาน้ำมากินด้วยพี่เมื่อกินน้ำจะหมดขวดเลย
นี่น้องวินเทอร์นี่ กินอย่างอร่อยอร่อย
แอบดู
อร่อยจังหูใช่ไหม
น้อง
พูดได้ไหม พูดอร่อยจังหูได้ไหม
อร่อยจังหู อร่อยจังหู
โอเค โหยลมฝนมาทุกคนนี่โหยลมแรงมากเลยเด็กๆก็นั่งกินโรตีกันอยู่ อร่อย
อย่าลืมติดตามช่องเมอร์เท่อร์สตอรี่
ด้วยนะคะ นี
ไม่นี่
่ ครับ
พี่ต้องอยู่ในร่ม ถ้าฝนตกนี่น้องแพรวเพิ่งไปไหนอยู่ในร่มนี้อยู่ในร่มมันเนี่ย
ฝนตกก็อยู่ในร่มนี่ดูฝนฝนฝน อย่าฝากติดตามช่องเม่อร์เท่อร์สตอรี่ด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องซัมเมอร์น้องวินเทอร์ด้วย
แล้วก็พี่ต่อ
แล้วก็พี่ตองด้วยสมาชิกวันนี้เพิ่ม1คนนะคะ
ป้าป้าเองด้วย
เป็นกำลังใจให้ช่องเม่อร์เท่อร์สตอรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะ สวัสดีค่ะ